ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์มื้อสันวันดีนะคะ อยากจะเปลี่ยนหลังคาใหม่นะคะ เพราะว่าผมฉันนี่มันจะมีปัญหาก็คือหนานะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือหงอกหลายนะคะ อันที่สามหน้าร้อนแล้วมันดูแลยากเนาะ อุปกรณ์ก็จะมีนะนะคะ ตามที่เห็นเนาะ กรรไกรฟันปลา กรรไกรแหลม หวีถี่หวีห่างนะคะ เฮามาหวีแล้วก็แบ่งเคิ่งนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ปัญหามันมีหลายอย่างหลายแนว อยากจะดูแลให้มันง่ายๆนะคะ ก็เลยจะทำการนะคะ ตัดผมนะคะ หลังจากไปศึกษามาคืนหนึ่งเนาะ เจ้าเห็นเสื้อบ่คะ มันคนละสีเนาะ ตั้งแต่ต้นคลิปกับนี่ก็สีน้ำตาลกับสีเขียวนะคะ ฉันก็แบ่งผมครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อในการที่เฮาสิตัดผมนะคะ มาลองมาเบิ่งเด้อค่ะว่าฉันสิได้ทรงใดนะคะ เนี่ยหลังจากตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าสิเฮ็ดทรงนี้นะคะ สวดนะโมสามจบนะคะ นะโมตัสสะสามจบเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็ทำการจวดไปเลยนะคะ บ่ต้องคิดมากมาย จวดค่ะ จวด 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 จวดนะคะ สอยไปเลยนะจ๊ะ ตรงนี้นะคะ ก็บ่เอาสั้นคักนะคะ ประบ่านะคะ ให้มันปิดไหปลาร้านำเนาะ <laughs> เพราะว่าฉันน่ะมาจากอีสานนะคะ ก็เลยต้องมีไหปลาร้านะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ อันข้างขวาตัดเรียบร้อยแล้วก็ต่อข้างซ้ายนะคะ ตัดให้มันเท่าๆกันเด้อพี่น้องจ๋า หลังจากตัดแล้วก็เฮาก็มาเบิ่งนะคะว่ามีเส้นใดที่เฮาตัดบ่ขาดบ่ เฮาก็เล็มๆๆ แล้วก็ผมที่เฮาตัดแล้วเฮาก็มามัดไว้เป็นที่ระทึก อ้อ ที่ระลึกนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นก็มาเบิ่งนะคะ ความยาวเท่ากันบ่ จั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ เป็นจั่งใดคะ ปิ๊งวิง งามบ่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ก็ไคแน่อยู่เด้อจ้านี่ หลังจากนั้นหมู่เจ้าเห็นบ่ค่ะ ผมฉันมันหนาคัก หนาประมาณว่าสี่คนก็ได้ว่าได้นะคะ สำหรับบางคนเนาะ เขามาจับผม โอ๊ย ข้อยละอิจฉาผมเจ้าฮ้าย ยาย เพิ่นว่า ผมเจ้าคือหนาคักหนาแน่แท้ ขนาดหล่นมื้อละกำมือได้เนี่ยพี่น้อง แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นใหม่มานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ฉันก็สอยปลายนะคะ เอากรรไกรฟันปลามาสอยๆๆๆนะคะ สอยได้ให้มันแบบว่าบ่หนาคักเนาะ อันนี้ก็ยังบ่ได้เต็มที่นะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นดิฉันก็จะไปทำต่อนะคะ ทุกคน เนี่ยแหละค่ะ หลังจากนั้นก็คือสอยบ่ลึกปานใดเด้อ บ่ยาว เอาตรงที่ปลายๆ จักประมาณ 2 เซน 3 เซนนะคะ บ่เอาขึ้นสูงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสั้นนะคะ เฮาบ่อยากให้มันสั้นเนาะ ความยาวให้มันประมาณนี้เนาะพี่น้อง หลังจากนั้นนะคะ ฉันขออนุญาตไปสระ หลังจากสระแล้วฉันก็มาหวีมาเป่านะคะ ได้แล้วจ้ะ ปริ้งวิง ทรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเด็กน้อยจักหน่อยนะคะ กระซากไว้จักหน่อยเนาะ แล้วก็ไว้ผมมาปิดผมหงอกจักหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทรงนี้ก็สิได้เฮ็ดหลายทรงอยู่เด้ ปัดเปปลายนำ มัดได้ก็งาม ก็โอเค บ่ต้องยาวมากมายนะคะ เวลาผมยาวฉันสิเป่าประมาณ 20-25 นาทีกว่าสิแห้งนะทุกคนนะ บางเทื่อบ่แห้งก็ออกจากบ้านไปจั่งซั้นมันเสียเวลาเนาะ จั่งซั้นล่ะจ้า ทรงผมใหม่เป็นจั่งใด ฝากคอมเมนต์ ฝากติชมมาแหน่เด้อจ้าเด้อ ไปก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ อุ้ย เป็นจั่งใดก็ลองไปทำตามเด้อค่ะเด้อ ก่อนทำตามก็ตัดสินใจดีๆ ก่อนเด้อ <laughs> อย่าเฟิ่มไปตัดจวดตัดจวดเลยเด้อล่ะค่ะ แต่ว่าฉันก็แฮปปี้นะคะ ทรงนี้พอใจคักแน่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ทางช่องยูทูบนะคะ กดฟอลโล่ให้นำเด้อจ้าเด้อ ไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย